สวัสดีครับ วันนี้โจ๊กกะเจจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศสวนเขื่อนอุบลรัตน์หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าลานไดโนเสาร์บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะให้โจ๊กกะเจพาทุกท่านไปดูกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนนะครับ
วันนี้
แล้วก็จะพาเพื่อนๆมาดูอะไร
มาดูไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไปดูกันเลย
แม่ไดโนเสาร์มันโดนต้นไม้กินไปหมดแล้ว
เรารอดูนะไดโนเสาร์หรือเปล่า
คอมัน แม่ พี่โจชอบมองตอนที่มันรกๆเหมือนมันมีผีอยู่เลย
รอดูนะทุกคน เหมือนเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้ รอไหนดูสิโอ้ย
เฮ้ย พี่โจกลัวไปหมดแล้วอะ
อุ้ยอุ้ย แอบก่อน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 เผื่อโผล่มาหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยมันหันหน้ามาทางนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาดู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  มาดูนะ ดูนะครับทุกคน ดูนะดูนะ ดูนะโจ๊กกระเจจะพาไปดูไดโนเสาร์ใหญ่ไหนพี่โจเห็นหรือยัง
ปีนขึ้นไปได้ไหม
เห็นหรือยังพี่โจเห็นหรือยัง เห็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่หรือยังไปเลยวิ่งเลยพาเพื่อนๆไปดูเลยเจอแล้วนู่น
ทำเสียงดังยัง นู่น
ไดโนเสาร์ตัวเบ้อเริ่มเลย นี่เลยครับ
หันหน้ามาทางนี้
อุ้ย
อ้าปาก
โหร
อ้าปาก
ไหนมันทำท่ายังไง โอ้ไหนพาเพื่อนๆไปดูซิพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆซิ โอ้โห
ไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าอะแพทอซอรัส เป็นไดโนเสาร์ชนิดกินพืช ขนาดของรูปปั้นไดโนเสาร์ตัวนี้ ลำตัวยาว 4 เมตร ความสูงถึงหลังสูง 6.7 เมตร ถึงหัว 12 เมตร ความยาวจากหัวจรดหาง 33 เมตร ไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะ ปั้นขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2540 ตอนนี้รูปปั้น 27 ปีแล้วนะคะ
ในนี้ไหมอ่ะ
ก็ไม่รู้สิลองดูสิ ระวังนะ อุ้ยระวัง
เห็นเราแล้ว
เห็นหรือยัง เฮ้ย
มันตัวเห็นเราแล้ว
เฮ้ยกระดิกกระดุกกระดิกนี่ล่ะ กระดุกกระดิกหรือเปล่า
มันนอนหลับอยู่
เฮ้ยนอนหลับนอนหลับ ไป เงียบๆนะเงียบๆนะ มันนอนหลับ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  เดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้กันมาทางนี้กัน
เฮ้ยมันตื่นแล้ว
อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวไดโนเสาร์ตื่นโอ้โหตัวใหญ่มากเลยเจเจ
โอ้โห มันนอนมาที่เรา
ตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่
แม่ พี่เจ้าขอไปปิดหางมันนะ
ได้เลยระวังตกนะครับ
มาเร็ว
ไหนพี่โจ ไหนระวังนะ ระวังนะ เฮ้ย เฮ้ย
ตรงที่ขามันเข้า
เฮ้ยไปดูซิไปดูซิ มันเป็นเสียงอะไรอ่ะ
แล้วตกเหรอ
เฮ้ย
โอ้มันเอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเป็นเสียงแบบนั้น
ใครจะไปกล้าดูล่ะ
อุ้ย
ตัวใหญ่ขนาดนี้ใครจะไปกล้าปีน
โนเจไม่กล้าเหรอ
ไม่กล้าเพราะว่าเด็กกลัวเมื่อกี้แล้วก็ทำไมเรามองไกลๆแล้ว มันดู หน้าบาดเสียวอ่ะ
จริงเหรอระวังนะระวังนะ
จริง ระวังนะมันหล่นนะ
เดี๋ยวระวังไดโนเสาร์สะบัดหางใส่นะ
เจนรีบหนีออกมาแล้ว
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับทุกคน ขณะนี้ไดโนเสาร์ใกล้จะตื่นแล้ว เรารีบหนีกันเถอะ
เฮ้ยแม่เดี๋ยวพี่จะไปอยู่หางมัน
ระวัง
มันตื่นแล้ว
เฮ้ยระวังเฮ้ยเสียงฟังเสียง
มันลืมตาแล้ว
เสียงลูกไดโนเสาร์เรียกแล้ว เราไปดีกว่าเดี๋ยวไดโนเสาร์จะตื่น
แม่มันตื่นแล้วมันจะไปขี่หางมันนะ
อุ้ย ระวังนะ
มันลืมตาแล้ว
โอ้ยลืมตาแล้วเจ๊ตัวใหญ่มากเลย
มันซ่อนอันนี้มันซ่อน
เฮ้ยซ่อนซ่อนซ่อน ไปซ่อนไปซ่อนไปแอบไปแอบไปแอบเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลย นี่เราจะออกไปทางไหนดี ไปไหนดีไปไหนดี ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ใช่ทุกคนมันไล่ล่าเราใช่มันไล่ล่าเรา
อุ้ยอุ้ย
สำหรับวันนี้โจ๊กกับเจขอตัวลาไปก่อนนะครับไดโนเสาร์ไล่ล่าไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามช่องโจ๊กกับเจด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ